วันหนึ่ง คุณจะตื่นขึ้น ไม่ใช่ตื่นจากทางกายภาพ แต่เป็นการตื่นรู้จากจิตวิญญาณ คุณจะตื่นขึ้นเพื่อรู้ว่าคุณเป็นใคร สู่ภารกิจของคุณในโลกนี้ และสู่ค่านิยมที่ควบคุมการดำรงอยู่ เมื่อคุณตื่นขึ้น สถานการณ์ทั้งหมดที่คุณประสบ จะสมเหตุสมผล จะไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป อดีตทั้งหมดของคุณจะถูกมองด้วยความขอบคุณ และทุกประสบการณ์ที่จำเป็น และสำคัญต่อการเติบโตของคุณ เมื่อคุณตื่นขึ้น ก็จะไม่มีความรู้สึกผิดอีกต่อไป คุณจะรู้ว่าทุกสิ่งที่คุณทำ อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่คุณมี คุณรู้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว และความผิดพลาดของคุณ คือการพยายามค้นหาตัวเอง และความรู้สึกผิดทั้งหมด จะกลายเป็นความรัก และการให้อภัยตนเอง เมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณจะรักตัวเอง คุณจะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และตระหนักถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ในที่สุด คุณจะตระหนักว่าความงามของทุกคน คือการเป็นตัวคุณ และไม่มีมาตรฐานใด สามารถให้ความแข็งแกร่งของความงาม ที่ควรเป็นของแท้แก่คุณได้ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะไม่ตัดสิน คุณจะได้เรียนรู้ว่า แต่ละคนมีวิวัฒนาการ ในระดับที่แตกต่างกัน และแม้ว่ามุมมองของผู้อื่น อาจไม่เหมาะกับคุณ แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพยายามเรียนรู้จากผลที่ตามมาจากมุมมองของพวกเขา เพราะทุกคนอยู่บนเส้นทางแห่งการวิวัฒนาการ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะรู้สึกซาบซึ้งกับปัจจุบันมากขึ้น ใช้ชีวิตช้าลง แสดงความรู้สึกของคุณมากขึ้น และเปิดรับความรักจากคนที่รักคุณ คุณจะเห็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเป็นจิตวิญญาณ คุณจะเคารพการมีอยู่ของพวกเขา คุณจะเดินโดยรู้ว่าทุกสิ่งมีความหมาย และมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า จะขับเคลื่อนจิตวิญญาณและโชคชะตาของคุณ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอย่างต่อเนื่อง และทุกๆท่าทางของคุณ จะเป็นการสวดมนต์ เราจะยังคงอยู่ระหว่างการหลับไหล ความฝัน และการลืมตาสู่ห้วงลึกแห่งชีวิต แต่ทุกสถานการณ์ที่เราเจอคือลมหายใจแห่งชีวิต ที่เรียกให้เราตื่นขึ้น